ชุดยอดมา,มากๆค่ะพี่น้องจ๋าโอ้สวยมากๆ2,116ว้าวออนวกอ,อก wow บกใคำเดียวว่างามมากๆค่ะผู้ใดที่บ่มักรดูหนาวนะคะ มาเที่ยวฤดูหอนนะคะที่ออสเตรียเราก็มีหิมะให้ดูตลอดทั้งปีนะคะมาโดยบอกผิดหวังค่ะจอดนานฮะ,อะโอมาบอกว่าเป็นเขาที่สูงที่สุดในออสเตรียนะคะ มีหิมะตลอดปีค่ะว้าวสุดโจทย์แห้งสูงแห้งหนานะคะหิมะนะคะตอนนี้เขาอยู่ที่ความสูงสองพันกว่านะคะบาวินมมมาชลาวินีชาวาเล็กิสลาวินีลาวินีุม ยอมหลับนับถือเลยนะคะหมวดที่เป็นปันจักรยานนะคะตสูงสุดจอดค่ะอ็โขาวไปหมดเลยนะคะยังกับก็ดูหนาวนลค่ะ กู300เ้วตอนนี้นะคะน่าคือผู Clan ้คนมันแางไม่ได้กูไม่พอเุดดิตัวเด็กไปข้ากฟ้าขึ้นรถไฟใช่ไหมใช่ไหมค่ะมามาค่ะผู้ใดบอมัดหนาวนะคะให้มาเที่ยวช่วงนี้เลยค่ะ บม่หนาวนะคะมือนี้ไม่จ๋าแต่ไซค้าสัตว์กระเสือแขนสัตว์มานะคะแต่ว่าก็เอาเกงขายาวกับแจ็คเก็ตมาอยู่นะคะเพื่อหนาวเนาะสุดยอดค่ะดูชื่อหนาวอันตรายกินมาด้วยปะป๊ายกกินเลยไปเขาต้องมาเบิ่งหิมะช่วงนี้นะคะที่เขานี่เนาะเพราะว่าดูดูหนาวนะคะจะมาบ่อยเนาะจะเต็มไปด้วยหิมะนะคะ เราต้องนไปนะครับสุนะที่รครช,ช่วงนี้นะคะบ้านเราก็เป,าเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะผู้โดยสนใจกับมาเที่ยวได้เลยนะคะโอ้เสียกว่าอ่าโรงแรมหรือ,อยังต่างๆช่วงนี้จะเต็มแล้วนะคะ เราต้องหาที่จอดรถถ่ายรูปหรือเปล่าในี่ป๊าป๊าิมัดป้าเข็นต่อป๊าออาซูคนหลยมากๆค่ะพี่น้องจามวนี้นะคะเจมานูเดี๋ยวคะ่ะกับพ่าจะแวะจอดรถถ่ายรูปนะคะอเอามาฝากพี่น้องเนาะ่าตุล ก็มาดูนะแล้วตรงข้นมาดูสุดยอดมากามาสุดยอดมากเลงจ้าจากสิบรรยายคํำไหนนะคะโอ้คำสิเหล่านะงามมากๆค่ะสุดยอดเลยนะคะนข้างหน้านะคะด oh. right er ้านบนตงนน้นก็จะมีร้านอาหารนะคะ ว้าวอยู่ล่านเชือกค่ะพี่อ้องจ๋าจักสิวังเลยสวยงามอีดีตรงหนดียเดียงกูสุ มันซาหรุซาหนน่โอ้โหมอเตอร์ไซค์นะเยอะยะเลต้องระวังนะนี่ชอบเดินวินนึงเราสิพอ ากดเยินอยู่ที่ความสูง2,275นะคะตอนนี้นะคะอุณภูมิ11องศาค่ะโข้างนนทีนะคะ โต๊ะเซมิงคอรที่์เล็กนองเล็ตื่นเต้นมากๆนะคะเฮโนนะคะไนฤดูหอนนะคะความสูงของหิมะนะคะสูงถ่วมรถเลยนะคะความหนานะคะหนามากๆค่ะถ่วมรถเลยค่ะ ตอนนี้ที่รถติดทางขึ้นเขากับพราวา่าเขาจะเอาสนุออกนะคะซึ่งสนุที่อยู่ด้านนี้นะคะสูงๆนะ่ะเขาจะสไลด์ลงมานะคะาาเขาสไลด์ลงมานะคะแล้วก็จะมาปิดทางเน,ะนาะหิมะนะคะโดนแดดเขาก็จะแบบว่าสไลด์ลงมานะคะเออที่นี่เขาก็ต้องมาเอาหิมะออกจากถนนนะคะก็ให้รถสัญจรไนนะะด้เนาะ นี่นะคะเขาเอาสโนว์ออกจากถนนรถติดยาวหมอ,อกมาค่ะขึ้นชาลนร์จอิมาเขาทะลุลงมาใสท่ทางนะคะเดี๋ยวเขาต้องจอดล็อกกันเมื่อกี้นะคะเนี่ยค่ะรถเขาต้องมาเคลียร์สโนว์นะคะออกจากถนนนะคะเพื่อจะให้รถสัญจรได้นะคะก็ประมาณนี้นะค่ะ ยังเป็นเหตุผลว่าเวลาหนาหนาวนะคะจเป็จะวามสามารถแถวนี้ได้นะคะคุณสุพงศ์จ้องทาแล้อะไรบอสยวเนี่ยตลอดทางทางขวามือของเขานะคะพิมพ์มาเขาถล่มลงมานะคะต้องมีรถเมี่ยงแบบว่าเจ้าหน้าที่เขามา่อค่อยสำรวจตรวจสอบทางนี่ตลอดนะคะ ลดกับติดทั้งหาขึ้นขาลงนะคะเพราะว่าเขาเครียดถนนเมื่อกี้เนะาะมา,าะเราจะเข้าองมงกนแล้วเย้